คำเตือน คลิปนี้มีสปอย
โอเคก็ต้องกล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่วงของ Pokemon Series Talk นะครับ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ผมจะพูดคุยเกี่ยวกับอนิเมะของโปเกมอนแต่ละภาคนะครับ ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงแล้วก็ความรู้สึกของผมเนี่ยจะเป็นยังไงนะ ก็เดี๋ยวทุกคนสามารถแชร์ความคิดเห็นกันได้ในใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยนะครับ ในภาคของเขตโจโตนะครับ ก็สำหรับภาคของเขตโจโตเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวที่ต่อมาจากหมู่เกาะออเรนจ์นะครับ ซึ่งตอนแรกที่ผมได้คุยกันใน อี พี ก่อนแล้วว่าเออหมู่เกาะออเรนจ์เนี่ยก็จะเป็นการผจญภัยที่เปลี่ยนตัวละครอย่างทาเคชิเป็นเดนจิใช่ไหม แต่ภาคนี้เนี่ยก็จะเอาทาเคชิกลับมาแล้วก็เดนจิเนี่ยก็จะไปช่วยงานอยู่ในศูนย์วิจัยของดอกเตอร์ออคิด ซึ่งภาคนี้ก็จะมีพล็อตเรื่องที่คล้ายกับอ่าภาคแรกเลยก็คือ เป็นการผจญภัยเพื่อเก็บเข็มขัดยิมเพื่อไปสู้ลีก แต่ว่าภาคนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องราวมากมายที่เสริมเข้ามา เช่นธาตุใหม่ก็คือธาตุมืดและธาตุเหล็ก แล้วก็จะมีเรื่องราวของอ่าซาโตชิได้รับไข่มาจาก คุณยายคนหนึ่งนะ ซึ่งไข่ใบนั้นเนี่ยก็ได้ฟักเป็นโกมาโซนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีโปเกมอน พิเศษก็คือเป็นโปเกมอน shiny นะครับ ซึ่งภาคแรกของเขตคันโตเนี่ยก็จะไม่ได้พูดเรื่องของ shiny ไว้ แต่ว่าภาคนี้ พูดไปอย่างชัดเจนเลยก็คือ โปเกมอนตัวหนึ่งก็คือโยโรโนสกุ ซึ่งเป็นโปเกมอน shiny ตัวแรกและตัวเดียวที่ซาโตชิจับได้นะ แล้วก็มีเรื่องราวของเกียราดอสสีแดง ซึ่งไอเกียราดอสสีแดงเนี่ยก็จะเป็นโปเกมอนของวัตารุแชมเปี้ยนของ อ่าภูมิภาคคันโตพ่วงกับโจโตเลย แล้วก็ภาคนี้เป็นภาคแรกที่เราจะได้เห็นแชมป์ของภูมิภาคคันโตและโจโตนะ ซึ่งเป็นแชมป์ คนแรกในภูมิภาคที่เราจะได้เห็น แต่ว่าตอนที่ผจญภัยในเขต คันโตเนี่ยเราก็จะได้เห็นแค่สี่จตุรเทพนะ ก็เราจะไม่ได้เห็นแชมเปี้ยน ซึ่งภาคนี้เราก็จะได้เห็น แชมเปี้ยนด้วย ซึ่งหลายคนที่ยังไม่ได้ติดตามภาคแรกๆก็ อาจจะงงว่าวาตารุอ่ะมันอาจจะอ่อนหรือเปล่า เพราะว่าในภาคเจอร์นี่เนี่ยบทมันไม่ค่อยส่งเท่าไหร่นะ แต่ว่าผมบอกเลยว่า วาตารุเนี่ยเป็น เทรนเนอร์ที่เก่งเลย เพราะเขาได้ทั้งแชมป์คันโตและโจโต ซึ่งใน episode ก่อนที่ผมไม่ได้พูดเลยก็คือเป็นเรื่องของโปเกมอนของซาโตชิว่าในเขตแต่ละเขตเนี่ยมีอะไรบ้างใช่ไหม ทีเนี้ย อี พี นี้ผมก็จะมาพูดก็คือโปเกมอนก็จะ เป็นลูกผสมระหว่างคันโตและโจโต อ่า ก็จะมีพวกพิกาชู ฟูจิดาเนะ แล้วก็มี starter สามตัวตัวใหม่ก็จะเป็นชิโคริต้า วานิโนโกะ แล้วก็ฮิโนวาราชิ แล้วก็มี โกมาโซ แล้วก็มีโยโรโนสกุ แล้วก็ตัวที่เหลือก็จะมาสมทบบ้างนะ แล้วก็ส่วนลิซาดอนเนี่ย เอ่อ ใน โจโตเนี่ยก็ตามมาด้วยตอนแรกใช่ไหม แล้วทีเนี้ยเหมือนกับว่า พวกซาโตชิก็ไปเจอแบบเหมือนกับว่าเป็นที่ฝึกของลิซาดอนใช่ไหม ซึ่งลิซาดอนของซาโตชิเนี่ย ไม่สามารถจะสู้กับลิซาดอนของ ของคนอื่นได้เลย ก็เลยแบบไปฝึกฝนอยู่กับลิซาดอนพวกนั้น แล้วก็มาโผล่ตอนสุดท้ายแล้วก็คือตอน ยิมมังกร ซึ่งเป็นยิมที่แปด แล้วก็ไอยิมมังกรเนี่ยสนุกมากในเนื้อเรื่องนะ มันจะมีเนื้อเรื่องเสริมนิดๆหน่อยๆด้วย ก็คือเป็นเรื่องราวของไคริวอะไรแบบเนี้ย แล้วก็อีกยิมหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะเก่งเลย ไม่ว่าจะเป็นในอนิเมะนะ แล้วก็ในเกมด้วยทุกคนอาจจะรู้จักก็คือเป็นยิม normal ซึ่งตัวที่เก่งเลยก็คือมิวแทง คือมิวแทงตัวเนี้ยเก่งมากก็คือแบบ โปเกมอนซาโตชิสู้ไม่ได้เลยนะ แต่ว่าผมมั่นใจว่าถ้ามีลิซาดอนตอนนั้นอะสู้ได้แน่นอน แต่ว่าตัวที่เหลือมันสู้มิวแทงไม่ได้กว่าจะชนะได้ก็เหนื่อยอยู่นะ แล้วก็สนุกด้วยสำหรับการสู้กับมิวแทง แล้วก็จะมีเรื่องราวของลูเกียแม่ลูก ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าลูเกียมันคลอดลูกได้ไงนะ แต่ก็ช่างมันเถอะ แล้วก็ไอเนี้ยมันจะเป็นเกี่ยวกับซาโตชิไปช่วยลูกของลูเกียอะไรแบบเนี้ยครับ ก็ แก๊งร็อกเก็ตที่ไม่ใช่พวกมุซาชิก็ได้เฉิดฉายนะ ก็แบบเขาก็จะทำการแบบทำโปรเจกต์จับลูเกียอะไรแบบเนี้ย ก็สนุกดีนะสำหรับ episode นี้ แล้วก็สิ่งที่ผมประทับใจเลยก็คือ เอ่อเป็นเรื่องของ การแข่งขันลีกนะ ซึ่ง ผมจะเกริ่นก่อนว่าเขตคันโตเนี่ยที่ซาโตชิตกรอบของลีกอ่ะ มันตกกับคนอื่นที่ไม่ใช่ชิงเงรุถูกไหม แล้วก็ชิงเงรุก็ไปแพ้คนอื่น ซึ่งซาโตชิกับชิงเงรุมันเป็นคู่แข่งกันใช่ไหม สองคนนี้ไม่เคยได้สู้กันแบบว่าจริงๆจังๆเลย ซึ่งการต่อสู้ลีกครั้งนี้ก็เป็นการวัดฝีมือเลยว่าใครจะเก่งกว่ากันก็ การสู้กับชิงเงรุผมมองว่ามีตัวละครสองตัวที่ แบกทีมนะ ก็จะเป็นคาบิกอนกับลิซาดอน เพราะว่าตัวที่เหลือรู้สึกว่ามันโดนโปเกมอนของชิงเงรุตบหมดเลยนะ ซึ่งคาบิกอนก็น็อกโปเกมอนได้สองตัว แล้วก็ลิซาดอนอ่ะ น็อกได้สามตัว ก็ถือว่าผลงานดีเลย เหมือนตัวที่ตัวที่เหลือมันเหมือนเป็นกระสอบทรายอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมมองว่าฉากนี้เป็นฉากที่สนุกนะ เออมันจะได้เห็นลิซาดอน show off ค่อนข้างที่จะเยอะสำหรับ การสู้กับชิงิรุ แล้วก็มันเป็นการที่ทำให้ซาโตชิปลดล็อกด้วยว่าแบบเออคู่แข่งของเขาอะเขาสามารถที่จะพัฒนาฝีมือเพื่อที่จะไปชนะ ชิงิรุได้ก็เป็นอะไรที่น่าประทับใจมากสำหรับ ฉากต่อสู้ในลีกของซาโตชิ ถึงแม้ว่าซาโตชิเนี่ยจะสามารถเข้ารอบ แปด คนสุดท้ายได้เอ่อชนะชิงิรุ แต่ว่าเขาก็ไม่สามารถทำตามความฝันได้ เขาก็ต้องมาแพ้ให้กับเทรนเนอร์คนหนึ่งที่มาจากเขต โฮเอ็นนะ ก็ผมจะพูดคร่าวๆก็คือ ซาโตชิกับคนคนนี้เนี่ยเขาเหลือโปเกมอนตัวสุดท้าย เขาใช้เป็นบาชาโม แต่ว่าซาโตชิตัวสุดท้ายก็คือลิซาดอน ซึ่งเป็นการต่อสู้หนึ่งต่อหนึ่ง แต่ว่า ลิซาดอนก็ไม่สามารถที่จะชนะทางด้านของบาชาโมได้นะ ก็ทำให้ซาโตชิตกรอบ